อำเภอวังเหนือมีพื้นที่ปลูกลำไยอยู่กระจายทั่วทุกตำบลนะคะ ตำบลที่มีพื้นที่ปลูกมาก ก็คือตำบลทุ่งฮั้ว ตำบลวังเหนือ และตำบลวังแก้วค่ะ โดยพื้นที่ปลูกลำไยทั้งหมดของอำเภอวังเหนือ มีจำนวน 11,459 ไร่ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือได้ส่งเสริมให้เกษตรกร ชาวสวนลำไย ผลิตลำไยให้ได้คุณภาพมาตรฐาน GAP นะคะ
ลำไยถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอวังเหนือ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือได้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาคุณภาพของผลผลิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการผลิตลำไยให้ได้คุณภาพ มีมาตรฐานรับรอง ซึ่งการดำเนินงานส่งเสริมการผลิตลำไยของสำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือ มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การยกระดับมาตรฐานคุณภาพ และการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต และมีผลสำเร็จที่เห็นได้ชัดเจนในหลายด้าน ดังนี้ 1. การถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยี มีการจัดอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรเกี่ยวกับการจัดการสวนลำไยอย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรการผลิตลำไยให้มีคุณภาพเพื่อรองรับตลาดทั้งในและต่างประเทศ ตามโครงการเพิ่มผลิตภาพและคุณภาพสินค้าเกษตร ด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมประจำปีงบประมาณ 2568 ภายใต้งบประมาณกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง จัดขึ้นโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีการผลิตที่สอดคล้องกับหลัก GAP เพื่อยกระดับคุณภาพผลผลิตให้ได้มาตรฐาน 2. ส่งเสริมการรวมกลุ่มและพัฒนากลุ่มเกษตรกร สำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือจัดเวทีโฟกัสกรุ๊ปเพื่อสรุปสถานการณ์การผลิตลำไยตั้งแต่การติดดอกไปจนถึงการเก็บเกี่ยว เพื่อการบริหารจัดการผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. การยกระดับมาตรฐานคุณภาพผลผลิต ลำไยที่ผ่านการส่งเสริมมีคุณภาพสูงขึ้นทั้งด้านขนาดและรสชาติ และสามารถผลิตได้ตามมาตรฐาน GAP 4. การเพิ่มมูลค่าผลผลิต ส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตผ่านเกษตรกรรุ่นใหม่ เพิ่มช่องทางการตลาดออนไลน์เพื่อกระจายผลผลิตลำไยคุณภาพสู่ผู้บริโภคได้อย่างกว้างขวาง ช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร และลดความเสี่ยงจากราคาผลผลิตตกต่ำ ซึ่งปีนี้เกษตรกรได้รับการสนับสนุนกล่องบรรจุภัณฑ์จากสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำปาง 5. ผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม พื้นที่ปลูกลำไยที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายได้เฉลี่ยของเกษตรกรผู้ปลูกลำไยเพิ่มขึ้นร้อยละ 15 ต่อปี ลำไยคุณภาพของอำเภอวังเหนือสามารถแข่งขันในตลาดออนไลน์ได้ การส่งเสริมการผลิตลำไยคุณภาพให้ได้มาตรฐาน ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จของนโยบายการส่งเสริมการเกษตร ที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรได้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในด้านความรู้ รายได้และศักยภาพในการแข่งขัน